กินได้นะคะพี่กินได้เลยค่ะ สิบบาทร้อนๆเลยจ้า
ร่อยไหมร่อยไหม
เลยค่ะพี่สิบบาทจ้า
ข้าวเม่าหลังมาได้ นี่ปลาตาล
อ๋อตักใส่เลยสิบบาทร้อนๆเลยจ้า
น้ำไม้หน่อยจ้ะ ว่า จากโบราณหนุ่มโบราณ
มุมนี้ตรง
เอายิ้มยิ้มมิดไหมค่ะยิ้ม
ว่ามึงได้หลักวัดวันนี้ซึ่งไปกันเล็บ
เออดีนะ นะครับมันมีอ่าอาหารสดๆนะฮะจากคลองแถวคลองอ่าคลองคลองอะไรก็อย่าง
โคกราม
โคกคราม นะครับคลองคลองในคลองคลองโคกครามคลองคองนะครับ แหล่งปลาน้ำจืดอุดมสมบูรณ์ทุกวันจันทร์นะครับ เราสามารถเดินมาในสุดของลาดแล้วก็มาเลกุ้งคลองกุ้งน้ำจืด
มันมัน
นะครับแล้วก็ อ่าเป็นแหล่งชุกชุมปลานะครับ ตรงนี้ก่อนที่มันจะหลองขึ้นหลองลงเพราะนั้นศูนย์กลางของแหล่งปลาน้ำจืดตรงนี้ครับเป็นที่มาของเคยปลาร่อนพิบูลย์นะครับคือว่าปลาที่ว่าแกงไม่ทันเอาไปปรุงไม่ทันมันโพ่งโดยธรรมชาติ มันใส่เกลือ
มัน
ที่บ้านทำเป็นมาที่บ้านเคยปลาทำเป็น
ทำเป็นทำทำ ครับ
เดี๋ยวว่างๆเราจะไปเล่การทำเคยโดยเฉพาะเคยปลาที่ดังและก็มีชื่อเสียงของร่อนพิบูลย์นะครับในลาดไม้เนี่ยก็จะมีการจัดใจกันในวันจันทร์
จันทร์กับทุก
วันศุกร์นะครับในสัปดาห์หนึ่งสองวันที่ตลาดไม้ นะครับแล้วก็น้องเท่านี้พาผมไปพี่น้องครับเล่บรรยากาศบริบทของลาดลาดนี่เป็นหัวใจของชุมชนเป็นเศรษฐกิจของชุมชนเป็นฐานรากของความมั่นคงของชาตินะครับเพราะว่ารุ่นนี้กับแม่ค้าเนี่ยครับไปในห้างเนี่ยคงไม่รับเลยครับเอ่อเหมือนกับรุ่นกุนปานะครับ ป่าซง อ่าค่าย เก็บใบชาพลูทำเมี่ยงทำเมี่ยง ตาเลยไม่เคยเห็นแต่ถ้าคว้านเปล่าทำเมี่ยงนี่ละเอียดยิบบ่าวๆสู้ไม่ได้ ครับนี่ก็เรียกว่ามืออาชีพเราไปเล่บรรยากาศกันครับ
มามาบ่อยครับผมอยู่ในร้านเลยครับผม
ครับ
ครับ
บรรยากาศเป็นคือมั่งลา
บรรยากาศก็ สภาพ ใช้ได้แต่มันอยู่ที่ภาวะที่ตะกิดนิดนึง
ครับ
คุณไม่มักมันกี่คนคนครับผม
ครับเสน่ห์ของร้านนี้มันมีอะไรน่าสนใจมั้ง
กี่คน เป็นก้องนุ่มนุ่มลังเดิมเป็นนุ่มจากเป็นนุ่มเปียกปูน เป็นนุ่มถุงโบราณน่ากินไหนครับน่ากินไหน
ครับ ดอกแวว
แล้วมีก้องเยอะด้วยครับผม